สวัสดีครับ ManU24 นะครับ ก็มาสรุปข่าวสารของทีมปีศาจแดงในรอบวันกัน วันนี้เราไปเริ่มด้วยการ preview ก่อนเกมนะครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับทเวนเต้ทีมจากลีกฮอลแลนด์ในศึกยูโรปาลีกนะครับก็จะเป็นนัดแรกของแมนยูเลยที่ลงสนามในถ้วยนี้เตะเวลาตีสองตามเวลาบ้านเรา ก่อนเกมนะครับเอริกเทนฮากก็มาให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงความพร้อมในเกมนี้เทนฮากก็อัปเดตนะครับว่าเกมนี้ก็ยังไม่มี สี่ กองหลังลงสนามนะครับอย่างวิกตอร์ลินเดเลิฟไทเลลมาลาเซีย ลุคชอ แล้วก็เลนี่โยโรยังเจ็บทั้งหมดโดยลินเดเลิฟเนี่ยกลับมาซ้อมที่แคริงตันได้แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนโยโรเนี่ยยังพักยาวอยู่ไม่มีกำหนดนะครับมาลาเซียก็เริ่มมาซ้อม session warm up ได้แล้วขณะที่ลุคชอเทนฮากก็มีการอัปเดตนะครับบอกว่าลุคชอเนี่ยน่าจะหายกลับมาน่าจะเป็นก่อนพักเบรกทีมชาติในเดือนตุลาคมหรือถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นหลังเบรกทีมชาติก็จะกลับมาซึ่งแผนจริงๆเนี่ยก็จะเป็นก่อนเบรกทีมชาติแต่เทนฮากก็ไม่รับปากนะครับว่าลุคชอเนี่ยจะกลับมาได้ตามแผนหรือเปล่าซึ่งลุคชอเนี่ยเจ็บกับแมนยูตั้งแต่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับที่เล่นนัดสุดท้ายแล้วก็หลังจากนั้นยังไม่เล่นให้แมนยูเลยนะครับมีหายเจ็บไปเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้กลับมาก็ปรากฏว่าเจ็บอีกบริเวณน่องนะครับก็ยังไม่ได้เล่นเลยฤดูกาลนี้ต้องรอเดือนหน้าครับอาจจะเห็นลุคชอกลับมาส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจก็จะมีที่นักข่าวเขาถามเทนฮากเพราะว่าเทนฮากเนี่ยเคยเป็นกัปตันทีมของทเวนเต้ด้วยนะเล่นกับทเวนเต้พาทีมได้แชมป์บอลถ้วยด้วยเทนฮากก็บอกว่าใจจริงเนี่ยไม่อยากเจอทเวนเต้เลยไม่ใช่ว่ากลัวหรืออะไรนะแต่เป็นเพราะว่าเป็นทีมอีกหนึ่งทีมที่เขารักว่าค้าแข่งกับทเวนเต้มาสามรอบส่วน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับแมนยูเกมนี้ผู้รักษาประตูยังใช้เป็นอังเดโอนาน่าครับยืนเฝ้าเสาในนัดนี้ต่อไปกองหลังแบ็คขวาก็จะเป็นนุสแซมัสลาอุยแบ็คซ้ายเป็นเดียโก้ดาโลเซนเตอร์ฮาฟจะเปลี่ยนนะครับเอาแฮร์รี่แม็กควายลงมายืนกับลิซันโดมาติเนสแล้วก็พักมัตไทเดลิกเป็นสำรองกองกลางตัวกลางสองคนนะครับเกมนี้ข่าวบอกว่าจะใช้คาเซมิโร่ยืนคู่กับมานูเอลอูกาเต้เลยครับเป็นสองกองกลางตัวรับแน่นปักแน่นอนส่วนตัวรุกสามคนนะครับกองกลางตัวรุกเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสปีกขวาเป็นแอนโทนีปีกซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็หน้าเป้าจะส่งลาสมุทฮอยลุนลงเป็นตัวจริงเกมแรกในฤดูกาลนี้นี่คือรายชื่อที่คาดว่าจะใช้ลงสนามนะครับก็มีพักเปลี่ยนจากเกมเจอคริสตัลพาเลซในนัดล่าสุดพอสมควรส่วนสถิติการเจอกันคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแมนยูกับทเวนเต้นี่เป็นการเจอกันครั้งแรกเลยก็ติดตามเชียร์กันครับแมนยูวันพรุ่งนี้เวลาตีสองมาดูข่าวสารอื่นๆกันบ้างนะครับไปดูเรื่องราวของเลนี่โยโรกันหน่อยเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งคนใหม่ของทีมแมนยูที่มาถึงก็เจ็บเลยนะครับยังไม่ได้เล่นในฤดูกาลนี้ย้ายมาด้วยค่าตัว ห้าสิบสองจุดสอง ล้านปอนด์จากทีมลิวเขาก็มีการไปให้สัมภาษณ์กับ ที เอ็น ที นะครับโดยผู้สัมภาษณ์เนี่ยก็เป็นลิโอเฟอร์ดินานด์นั่นเองตำนานกองหลังของแมนยูซึ่งเป็นคนที่โทรไปหาโยโรโทรไปจีบจนสุดท้ายแมนยูก็ได้ตัวโยโรมานะครับโยโรก็สัมภาษณ์เนี่ยหยอดหวานเลยบอกว่าสำหรับตัวเขาแล้วแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของแฟนบอลแล้วก็มีนักเตะชั้นยอดมากมายหลายคนที่มาเล่นที่นี่ทุกสิ่งมันดูยิ่งใหญ่ไปหมดเลยสำหรับแมนยูซึ่งพอเขามาอยู่เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหทุกอย่างมันดูใหญ่โตกว่าที่เขาคิดไว้มากซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาพร้อมหรือยังนะสำหรับการเล่นให้กับแมนยูแต่ว่าเมื่อพอมีโอกาสย้ายมาเล่นแล้วเขาทำเต็มที่แน่นอนนะครับโยโรนี่ตอนนี้ก็เจ็บน่าจะมาช่วงเดือนพฤศจิกายนเลยนะสำหรับเลนี่โยโรนะครับส่วนเรื่องราวของแอนโทนีหน่อยล่าสุดโจโคนะครับอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษเขาก็มีการคอมเมนต์ถึงแอนโทนีนะโจโคเป็นคนที่คอมเมนต์ถึงแอนโทนีบ่อยมากเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นนักเตะที่เล่นตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับโจโคเขาก็บอกว่าปัญหาของแอนโทนีเนี่ยก็คือเขาเป็นนักเตะที่เก่งในลีกดัชแต่อาจจะไม่แข็งแกร่งพอสำหรับลีกพรีเมียร์ลีกในเรื่องของร่างกายทำให้ต้องดิ้นรนอย่างหนักในการลงสนามแต่ก็บอกว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถเทคนิคดีทักษะยอดเยี่ยมแต่โจโคเขาก็ไม่คิดว่าแอนโทนีเนี่ยจะกลับมาได้แล้วกับแมนยูคิดว่าคงไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วซึ่งเขาบอกว่าแอนโทนีเนี่ยก็คงเริ่มจะมองหาอนาคตใหม่กับสโมสรอื่นละเช่นเดียวกับแมนยูที่ก็พร้อมปล่อยออกเช่นกันแล้วก็ที่สำคัญคืออายุยังน้อยโจโคก็เชื่อว่าน่าจะมีลีกอื่นที่เหมาะกับแอนโทนีมากกว่านะนี่ก็น่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วที่เขาจะได้พิสูจน์ตัวเองนะสำหรับแอนโทนีถ้าซีซั่นนี้ยังไม่มาอีกเนี่ยน่าจะไม่ได้เล่นกับแมนยูต่อแล้วคงจะต้องหาทางย้ายทีมกันต่อไป มาปิดท้ายด้วยเรื่องของไอแวนโทนี่กันหน่อยอดีตกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดที่ย้ายไปเล่นกับอันอาลีในซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้วก่อนปิดตลาดเนี่ยมีข่าวกับแมนยูด้วยว่าทางแมนยูเนี่ยสนใจที่จะดึงตัวเข้ามาเสริมแดนหน้าแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้าครับซึ่ง อี เอส พี เอ็น นะเขารายงานเขาบอกว่าไอแวนโทนี่เนี่ยเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสได้ดีการเข้าฮอตทำสกอร์ของเขาต่างๆเนี่ยยอดเยี่ยมอยู่แล้วแต่สิ่งที่แมนยูไม่เลือกไอแวนโทนี่ก็คือเอริกเทนฮากเขามองว่าโทนี่ไม่สามารถกดดันกองหลังด้วยพลังงานที่เพียงพอนะแม้ว่าจะประทับใจในสถิติการทำประตูก็ตามพูดง่ายๆก็คืออาจจะไม่พอใจในเรื่องของการเล่น pressing ซึ่งไอแวนโทนี่อาจจะชิลไปหน่อยไม่ได้แบบเป็นคนที่วิ่งเยอะทำงานหนักอะไรประมาณนี้นะครับจะวิ่งก็เฉพาะว่าตอนทีมได้เกมบุกแต่ว่าพอเล่นเกมรับเนี่ยเขาอาจจะยังทำผลงานได้ไม่เข้าตาทางแมนยูก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อไอแวนโทนี่เข้ามานะครับกาชื่อทิ้งไปเลยในตลาดซัมเมอร์นี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าแมนยูผ่านมาห้านัดเพิ่งยิงคู่แข่งได้ห้าประตูเองนะครับมีปัญหาในเรื่องของการทำประตูอย่างมากขนาดว่าทีมท้ายตารางอย่างวูฟหรือเอเวอร์ตันเนี่ยยังยิงได้มากกว่าแมนยูซะอีกนะครับซึ่งถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยแมนยูไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมเลยแต่มีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์ในตอนนี้โอกาสมันเยอะมากมายครับแต่ว่านักเตะจบกันไม่ได้เท่านั้นเองนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารข คร่าวๆของวันนี้ที่มาสรุปให้ฟังกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามครับกับเกมการแข่งขันแมนยูกับทเวนเต้ว่าผลงานจะออกมาแบบไหนในยูโรปาลีกนัดแรกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ